มาขึ้นไปข้างบนกันนะคะทุกคน ต้องค่อยๆเดินนะคะ หอบ นี่ถึงบนเขา บนเขาแล้ว ป้าจะถ่ายให้ดูข้างล่างนะคะ นู่น สูงมาก เฮ้ย ไปข้างบนต่อ ต่ออีกนะคะทุกคน ยังไงก็ขอฝากกดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งให้ป้านุชด้วยนะจ๊ะทุกคนจ้า สวัสดีนะคะ